ล่าสุดค่ะทางด้านนางเอกดังนะคะมีการออกมาเปิดเผยวินาทีระทึกที่ต่างประเทศค่ะต้องมีการหาเที่ยวบินกลับไทยอย่างด่วนเลยนะคะสำหรับเธอคนนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งนางเอกชื่อดังของเมืองไทยก็ว่าได้ค่ะแล้วก็เป็นที่นิยมของหนุ่มๆอย่างมากเลยนะคะสำหรับสาวเก้าสุภัสสราธนชาติค่ะเธอเองเนี่ยโด่งดังอย่างมากจากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะรวมถึงผลงานละครแล้วก็ภาพยนตร์อีกมากมายค่ะฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าสาวเก้าสุภัสสราเองเนี่ยออกมาเล่านาทีระทึกค่ะหลังจากที่ตัวเธอเองเนี่ยไปเที่ยวประเทศฮ่องกงอะนะคะแต่ต้องเจอกับภัยธรรมชาติรุนแรงอะคุณผู้ชมคะเกือบจะกลับไทยไม่ได้เลยค่ะเก้าเองเนี่ยก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะผ่านทาง อินสตาแกรม เอาไว้ค่ะบอกว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ต้องบอกว่าโกลาหลมากต้องบินกลับพรุ่งนี้เลยแต่พายุเข้าก็เลยรีบวิ่งมาที่สนามบินเพื่อที่จะหา flight กลับให้ได้ภายในคืนนี้ทุก flight คือเต็มหมดเลยทั้งไปต่างประเทศแล้วก็รอบๆไทยด้วยเช่นเดียวกันเราก็เลยตั้งใจรอ standby ทุกสายการบินที่จะบินไปไทยได้เพื่อรอให้ที่นั่งมันหลุดและใช่ค่ะมีคนหลุดพอดีจำนวนคนเราพอดีเลยเราได้กลับไทยก่อนที่ flight พรุ่งนี้จะ cancel ทั้งหมดได้มีการนั่งสายการบิน แอร์เอเชีย แบบ Eco นะคะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรามีงานถ่ายโฆษณาวันที่สองก็คือสองกองอะนะคะแล้วก็จะพังเพราะเราไม่ได้ทริปคือทุลักทุเลมากตั้งแต่ขาไปยันขากลับเปอร์กับพี่นิวที่จะมาด้วยกันเนี่ยคือวีซ่าเชงเก้นไม่ให้เอ่อเหมือนเขาไม่ให้พาสปอร์ตคืนทำให้สองคนเนี่ยอดบินไปพร้อมกันแต่สุดท้ายก็ออกมาเช้าวันที่เราใกล้จะขึ้นเครื่องบินพอดีสองคนก็เลยตามมาในช่วงเย็นๆกลับมาต่อทริปนี้แล้วก็ เหมือนในช่วงตอนจะกลับนะคะรีบกลับโรงแรมเลยเพื่อแพ็คของแล้วก็วิ่งมาที่สนามบินหน้าตานี่ตื่นมากเลยรู้สึกที่คิดถูกในการตัดสินใจครั้งนี้เพราะไม่งั้นน่าจะไม่ได้กลับอีกหลายวันเลยมีพายุทั้งหมดสามลูกด้วยกันคนเนี่ยเริ่มตุนของกันแล้วบางพื้นที่เนี่ยพวกพื้นที่ราบต่ำอพยพกันแล้วเพราะว่าดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยมันจะทำให้น้ำขึ้นสูงกว่าปกติพวกเราโชคดีมากที่เดินทางกลับมาได้และปลอดภัยขอบันทึกให้ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยไปมาไม่เคยตื่นเต้นระทึกอะไรเท่านี้มาก่อนขอให้เดือนกันยาใจดีกับพวกเราด้วยเถอะเธอก็ออกมาเล่าประสบการณ์ที่โอ้โหเรียกได้ว่าทุลักทุเลมากนะคะถือว่าครั้งนี้เธอโชคดีมากๆจริงๆค่ะ